เดี๋ยวอ้อมจะมาตอบคอมเมนต์นี้นะคะ อยากให้คุณอ้อมเล่าเกี่ยวกับการเข้าป่าที่ฟินแลนด์ด้วยค่ะ ว่าทุกคนมีสิทธิ์เข้าป่า เพราะมีบางดราม่าเรื่องเข้าป่าค่ะ เรื่องเก็บเห็ดค่ะ รุ่นพี่เมียฝรั่งบางคนอ้างว่าเป็นที่ของเขา ป่าเบอร์รี่ของเขา เราไม่มีสิทธิ์ไปเก็บ อยากให้คุณอ้อมเล่าให้ฟังด้วย จะได้เอาคลิปไปให้เขาดู เขาจะได้เลิกดราม่าค่ะ Jokaisen oikeudet ja velvollisuudet สิทธิและความรับผิดชอบของทุกคน Jokamiehen oikeudet every man's right ทุกคนมีสิทธิ์ ทุกคนมีสิทธิ์ในธรรมชาติของฟินแลนด์ และสิ่งใดที่เป็นข้อห้ามในพื้นที่ทั่วไป รวมทั้งพื้นที่ป่าสงวนและเขตอนุรักษ์ต่างๆ ฟังให้จบนะคะ จะได้รู้และฝากแชร์ต่อๆ ไปด้วยค่ะ ข้อมูลอย่างเป็นทางการมีที่มาจาก luontoon.fi นะคะ เป็นข้อมูลที่ไม่ผิดพลาดแน่นอน หากจะผิดพลาดก็ตรงที่อีฉันเป็นคนแปลนี่แหละค่ะ <laughs> ทุกคนไม่ว่าจะอาศัยอยู่ในประเทศฟินแลนด์ หรือเพียงแค่มาเยี่ยมชม ก็มีสิทธิ์ที่จะเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้ทุกที่ในชนบทของฟินแลนด์ โดยไม่คำนึงถึงกรรมสิทธิ์ในที่ดิน แนวคิดทางกฎหมายของสิทธิของทุกคนในฟินแลนด์ ขยายขอบเขตเสรีภาพในการออกไปเที่ยวอย่างมากมาย แต่ก็มาพร้อมกับความรับผิดชอบที่สำคัญบางประการ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือการเคารพซึ่งกันและกัน และต่อธรรมชาติ ผู้คนและทรัพย์สินของผู้ที่ชื่นชอบกิจกรรมกลางแจ้ง คือความปรารถนาที่จะอนุรักษ์และปกป้องความงาม และความมหัศจรรย์ของธรรมชาติที่ยังไม่ถูกทำลาย เพื่อให้คนรุ่นต่อไปได้เพลิดเพลิน สิ่งที่ได้รับอนุญาตให้ทุกคนมีสิทธิ์ทำได้ก็คือ 1. เดิน เล่นสกี ปั่นจักรยาน หรือขี่ม้าได้อย่างอิสระ ยกเว้นบริเวณใกล้บ้านและอาคารส่วนตัวอื่นๆ หรือผ่านทุ่งนาและสวนเพาะชำ ซึ่งอาจได้รับความเสียหายได้ง่าย 2. กางเต็นท์พักแรมชั่วคราวในระยะห่างที่เหมาะสมจากบ้าน 3. เก็บผลไม้ป่า เห็ด และดอกไม้ ตราบใดที่ไม่ใช่พันธุ์ไม้คุ้มครอง 4. ตกปลาด้วยคันเบ็ดและสายธรรมดา ใช้เรือ ว่ายน้ำ หรืออาบน้ำในน่านน้ำภายในประเทศและทะเล 5. เดินเล่นสกี หรือขับรถยนต์ หรือตกปลาในทะเลสาบ แม่น้ำ และทะเลที่เป็นน้ำแข็ง โปรดฟังข้อ 6 นะคะ ฟังให้ดีๆ ค่ะ ทุกอย่างที่กล่าวมาอาจจะมีข้อจำกัดหรือข้อห้ามการกระทำข้างต้นทั้งหมดในอุทยานแห่งชาติ และเขตอนุรักษ์ธรรมชาติอื่นๆ ในบางฤดูกาล หรือตลอดทั้งปี เพื่อปกป้องพื้นที่อ่อนไหวและพันธุ์พืช และสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์ โปรดใส่ใจกับข้อจำกัดต่างๆ เหล่านี้ให้ดี และสิ่งที่ห้ามทำโดยเด็ดขาดคือ ข้อ 1. ห้ามรบกวนขัดขวางการสร้างปัญหาใช้ที่ดินของเจ้าของที่ดินหรือของผู้อื่นทำให้ทรัพย์สินเสียหาย เช่น การเดินผ่านสนามหญ้า สวน หรือทุ่งนาที่มีการเพาะปลูก ข้อ 2 ห้ามรบกวนกวางเรนเดียร์ นกที่ทำรัง หรือลูกนก ปล่อยสัตว์ให้เป็นอิสระ ข้อ 3 ห้ามตัดหรือทำลายไม้ ข้อ 4 ห้ามเก็บมอสหรือต้นไม้ที่ล้มจากทรัพย์สินของผู้อื่น ข้อ 5 ห้ามจุดกองไฟโดยไม่ได้รับอนุญาต ยกเว้นในกรณีฉุกเฉิน ข้อ 6 ห้ามรบกวนความเป็นส่วนตัวของผู้อื่น โดยการตั้งแคมป์ใกล้เกินไป หรือส่งเสียงดังเกินไป ข้อ 7 ห้ามทิ้งขยะ ข้อ 8 ห้ามขับรถออกนอกถนนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากเจ้าของที่ดิน เช่น ขับรถออฟโรด ข้อ 9 ห้ามล่าสัตว์โดยไม่ได้รับใบอนุญาตที่เกี่ยวข้อง ตกปลาโดยใช้ตาข่าย กับดัก หรือรอก และเหยื่อล่อโดยไม่ได้รับอนุญาตที่เกี่ยวข้อง ข้อ 10 ห้ามให้สุนัขอยู่บนชายหาดสาธารณะในพื้นที่กำหนดให้เป็นสนามเด็กเล่น บนเส้นทางหรือสนามกีฬาที่ได้รับการปรับปรุง ข้อ 11 ห้ามปล่อยสุนัขไว้ในบริเวณที่สร้างขึ้นบนเส้นทางออกกำลังกาย หรือในพื้นที่ของคนอื่น ข้อ 12 ห้ามปล่อยสุนัขตั้งแต่วันที่ 1 มีนาถึง 19 สิงหาคม สุนัขที่อยู่ข้างนอกจะต้องมีสายจูง หรือลักษณะที่สามารถจูงได้ทันที ห้ามปล่อยวิ่งเวลาออกไปเดินข้างนอก เพิ่มเติมไปดูที่กฎหมายเกี่ยวกับสุนัข finlek.fi
Koiran kiinnipitovelvollisuus.
ไปเช็คเองนะคะ อ้อมขี้เกียจทำเกี่ยวกับกฎหมาย มันละเอียดและยาว นำเสนอกระท่อนกระแท่นก็ไม่ได้ค่ะ สิทธิของทุกคนในเขตอนุรักษ์ธรรมชาติ ในพื้นที่คุ้มครอง พระราชบัญญัติอนุรักษ์ธรรมชาติกำหนดให้มีความเป็นไปได้ที่จะจำกัดการเคลื่อนไหว เพื่อให้บรรลุเป้าหมายการคุ้มครองของพื้นที่ สามารถจำกัดการเคลื่อนไหวได้ หากจำเป็นเพื่อรักษาสัตว์หรือพืชพันธุ์ในพื้นที่ การตั้งแคมป์อาจถูกจำกัดหรือห้ามโดยสิ้นเชิง ข้อจำกัดดังกล่าวสามารถพบได้ในข้อกำหนดการแบ่งเขตของการตัดสินใจจัดพื้นที่หรือในกฎของขั้นตอน อย่างไรก็ตามประเภทเขตอนุรักษ์ธรรมชาติที่แตกต่างกันค่อนข้างแตกต่างกันมากในแง่นี้ หลักการแบ่งประเภทพื้นที่คุ้มครองในเขตอุทยานแห่งชาติ Kansallispuistossa ในพื้นที่อนุรักษ์พื้นที่ชุ่มน้ำ Soidensuojelualue ห้ามตั้งแคมป์ในพื้นที่คุ้มครองขนาดเล็กบางแห่ง เช่น พื้นที่คุ้มครอง
และสวนป่า
แต่ว่าการเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระ เช่น การเก็บผลเบอร์รี่และเห็ดสามารถทำได้
Luonnonpuistoissa ja hylkeiden suojelualueilla.
ในพื้นที่คุ้มครองที่เข้มงวดที่สุด อุทยานธรรมชาติ และพื้นที่ปกป้องการปิดผนึก อนุญาตให้เคลื่อนไหวได้ เฉพาะเมื่อได้รับอนุญาตจาก
Metsähallitus
เท่านั้น ข้อยกเว้นคืออุทยานแห่งชาติที่มีเส้นทางเดินป่าผ่าน คุณต้องไม่เบี่ยงเบนไปจากเส้นทาง ซึ่งในสวนธรรมชาติของ
Kevo และ
ซอมปิโอ ต่างจากอุทยานธรรมชาติอื่นๆ ตรงที่สามารถตั้งแคมป์ในสถานที่ที่กำหนดได้ค่ะ